สุดยอดผลไม้บำรุงหัวใจ มีอะไรดีเท่ากับผักผลไม้ของเราครับที่ดูแลสุขภาพและตอบโจทย์ปัญหาต่างๆได้ครับ เราไม่ต้องไปพึ่งยาสมัยใหม่เลย เพียงแค่เรารับประทานผักผลไม้เราก็จะมีอายุที่ยืนยาวและก็มีสุขภาพดีได้อย่างแน่นอนครับผม วันนี้ผมก็เลยมาแนะนำเจ็ดสุดยอดผักผลไม้ที่ดูแลหัวใจของเราครับผม หนึ่ง องุ่นแดง มีเส้นใยสามารถกำจัดคอเลสเตอรอลส่วนเกินให้ออกจากร่างกายของเราป้องกันโรคหัวใจ องุ่นแดงอุดมไปด้วยสารโพแทสเซียม ช่วยให้หลอดเลือดคลายตัว จึงลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจได้อีกด้วยครับผม สอง แก้วมังกร เมล็ดเล็กๆในแก้วมังกรครับจะช่วยเพิ่มปริมาณคอเลสเตอรอลชนิดดีและกำจัดคอเลสเตอรอล เลวได้ จึงช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกายขยายตัวของหลอดเลือดลดความเสี่ยงในการเกิด หลอดเลือดหัวใจตีบตันครับ แล้วก็ช่วยบำรุงโรคหัวใจ ช่วยบำรุงหัวใจ แล้วก็ช่วยนะครับ ลดความดันโลหิตสูง ช่วยลดไขมันอุดตันในเส้นเลือดอีกด้วยครับผมเจ้าแก้วมังกรครับ สาม สตรอเบอรี่ เป็นแหล่งโพแทสเซียม เป็นสารอาหารที่ดีต่อหัวใจของเราและยังช่วยควบคุมความดันโลหิต ทั้งยังลดความดันโลหิตสูง ป้องกันหลอดเลือดหัวใจด้วย แล้วก็แถมนะครับเป็นอาหารสำหรับลดความอ้วนเป็นอาหารเพื่อดูแลสุขภาพของเราได้ด้วยครับ สี่ อะโวคาโดครับที่ มีประโยชน์ในทุกด้านของการดูแลสุขภาพเลยครับผม ประโยชน์ของอะโวคาโดครับมีกรดอะโลอิกครับช่วยสร้างไขมันดีแล้วก็ลดไขมันไม่ดีครับมีโอเมก้าสามและโอเมก้าหกช่วยลดไขมันไตรกลีเซอไรด์ครับและลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือดกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตของเราด้วย สี่ ทับทิม ช่วยลดน้ำหนักควบคุมคอเลสเตอรอลช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและก็บำรุงหัวใจของเราครับ หก กีวี ในเมล็ดกีวีครับเม็ดเล็กๆสีดำๆมันมีกรดไขมันโอเมก้าสามมีสรรพคุณช่วยลดคอเลสเตอรอลช่วยป้องกันหลอดเลือดแข็งตัวครับช่วยลดความเสี่ยงของหลอดเลือดหัวใจ ตีบตันและป้องกันโรคหัวใจอีกด้วยครับผม เจ็ด ฟักข้าวครับ เพื่อนๆรู้จักไหมที่เป็นลูกสีส้มๆ แล้วก็มีสีแดงอมเหลืองนะครับผม มีเป็นผลสุกนะครับที่สามารถช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดช่วยลดภาวะไขมันในเลือดสูงและลดความเสี่ยงที่ทำให้เกิดหลอดเลือดหัวใจตีบตันนะครับ แล้วก็ มีสารป้องกันมะเร็งอีกด้วยครับ เจ้าฟักข้าวครับผม อันนี้นะครับก็คือผลไม้ครับที่ดูแลหัวใจของเราครับผมที่นะครับรับรองนะครับเพื่อนๆลองหามาทานดูครับ มันมีประโยชน์ต่อหัวใจของเรามากเลย และก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยครับผมกับกับเจ็ดผลไม้นะครับที่มันสุดยอดตอบโจทย์เกี่ยวกับ ช่วยดูแลหัวใจครับวันนี้ก็เป็นความรู้และสาระดีๆที่มาแบ่งปันกับทุกๆคนครับกับ สุขภาพดีด้วยน้ำสมูทตี้กับ Mr.JO ครับที่นำความรู้และสาระดีๆมาแบ่งปันกับเพื่อนๆทุกคนและเดี๋ยวเรามาพบกันในครั้งต่อไปครับผม สุขภาพดีเราสร้างได้ไม่ยากเลยครับผม